Code_Controller สวัสดีครับ ในวันนี้นะฮะเราจะมาทำโปรแกรมระบบร้านค้าสหกรณ์ในโรงเรียนกันนะฮะและแน่นอนนะฮะตัวช่วยของเราในวันนี้ก็คือ Canva AI นั่นเองนะฮะโหเรียกได้ว่าตอนนี้กำลังดังเลยนะครับและระบบที่เราจะทำในวันนี้นะฮะ ผมบอกเลยว่ามีความซับซ้อนเป็นอย่างมากนะเพราะว่าเป็นระบบของร้านค้านะแต่ว่าผมมีความภาคภูมิใจมากที่ได้สร้างระบบนี้มาสำเร็จนะฮะเพราะว่ามีทั้งระบบเพิ่มสินค้าระบบเพิ่มสมาชิก ระบบหุ้นสมาชิกนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือมีระบบการชำระเงินที่คำนวณเงินทอนอัตโนมัติ แล้วก็บันทึกการขายออกมาเป็นกราฟให้ด้วย โอเคนะครับ อันดับแรกเรามาที่ Canva AI นะฮะตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาที่โหมดเขียนโค้ดให้ฉันหน่อยนะฮะแล้วเราก็จะเอา prompt มาวางลงไปตรงนี้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู prompt ของเรากันก่อนนะครับ ใน prompt นะครับ นี่ก็คือ prompt นะฮะ prompt เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะเพื่อนๆไปกดได้เลย แต่ว่าจะต้องมีตรงที่เราจะต้องเอาลิงก์มาใส่อยู่ 2 ที่นะฮะอยากให้เพื่อนๆดูไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็จะได้เข้าใจไปพร้อมกันนะฮะ เรียกได้ว่าไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะฮะโอเคนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมบอกให้เขาสร้างโปรแกรมระบบร้านค้าสหกรณ์โรงเรียนนะครับ ในรูปแบบของเว็บไซต์นะครับ หรือจะเป็นเว็บแอปก็ได้นะฮะ หน้าตาดูเรียบง่ายนะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ แล้วก็พื้นหลังเป็นโทนสีส้มอ่อนนะฮะ แล้วก็แท็บต่างๆเนี่ยเป็นโทนสีส้มแบบไล่สีนะฮะ แล้วก็มีปุ่มสีเขียวสีฟ้านะครับ แล้วก็มีเมนูต่างๆ ดังนี้นะครับ เมนูแรกนะครับก็คือ หน้าแรกก็คือหน้า dashboard หรือหน้า home นะฮะ แล้วผมบอกจุดประสงค์เขาด้วยนะครับว่าไอตัวหน้า home เนี่ยนะครับมีเพื่อแสดงนะครับภาพรวมของร้านค้า แล้วก็มีเมนูที่จะนำทางไปที่หน้าอื่นๆนะครับ อยู่ที่ฝั่งซ้ายของจอนะฮะผมบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้ผิดพลาดมากๆเลยนะฮะเมนูพออยู่ฝั่งซ้ายแล้วมันไปบีบจอมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็ปรับได้นะฮะต่อมาก็บอกว่าชื่อระบบเนี่ยให้ชื่อว่าระบบร้านค้าสหกรณ์โรงเรียนนะครับ แล้วก็มีเมนูลัดไปหน้าต่างต่างๆนะอันนี้คือระบบที่อยู่ในหน้า dashboard ตัวนี้นะฮะแล้วก็มีข่าวสารนะครับ มียอดขายวันนี้ มียอดหุ้นรวมนะครับ ทีนี้มาที่หน้าที่2นะครับ หน้าที่ 2 ก็คือหน้าเพิ่มสินค้า add product นะฮะก็เอาไว้เพิ่มข้อมูลสินค้าในร้านของเรานะฮะ ก็คือมีการเพิ่มชื่อสินค้า เพิ่มคำอธิบายสินค้า เพิ่มราคานะครับ แล้วก็เพิ่มจำนวนสินค้าคงเหลือในสต็อกของเรานะฮะ แล้วผมบอกเขาตรงนี้ด้วยนะครับว่าให้มีฟังก์ชันในการบันทึกข้อมูลลง Google Sheet แล้วก็ฟังก์ชันในการเรียกดูข้อมูลจาก Google Sheet นะฮะ โอเคครับ มาที่หน้าที่ 3 นะฮะ ก็คือหน้าชำระเงิน Payment Page นะฮะ ก็เป็นหน้าในการคำนวณยอดนะฮะ ก็มีการให้เลือกชื่อสมาชิกคนที่มาซื้อเนาะ แล้วก็เลือกรายการสินค้าที่เราบันทึกไว้นะครับ แล้วก็ มีการรวมยอดขายนะ มีช่องใส่จำนวนเงินคนที่มาซื้อที่จ่ายว่าจ่ายเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็มีการคำนวณอัตโนมัติเพื่อจะบอกว่าต้องทอนเท่าไหร่จากยอดสินค้านะครับ เมื่อกดชำระเงินแล้วนะครับ ก็ให้บันทึกข้อมูลในการซื้อหรือข้อมูลในการชำระเงินเนี่ยลงใน Google Sheet ด้วยนะครับ โอเค หน้าที่ 4 นะครับ ก็คือหน้าเพิ่มสมาชิกนะครับ add member page นะครับ ก็มีไว้สำหรับเพิ่มชื่อนักเรียนที่เป็นสมาชิกนะครับ ก็มีให้ใส่รหัสนักเรียนชื่อสกุลห้อง แล้วก็จำนวนหุ้นนะครับแล้วก็มียกตัวอย่างให้เขานะฮะอย่างเช่น 5 หุ้นนะครับ หุ้นละ 10 บาทก็บอกเขานะครับ เป็น 50 บาทอะไรเงี้ยเป็นตัวอย่างนะฮะแล้วก็มีปุ่มเพิ่มสมาชิกนะครับ และแน่นอนนะครับมีฟังก์ชันในการบันทึกข้อมูลลง Google Sheet แล้วก็ฟังก์ชันในการเรียกดูข้อมูลจาก Google Sheet นะครับ เป็นเหมือนตัวเอาไว้เซฟแล้วก็โหลดเซฟนะฮะ แล้วก็หน้าที่ 5 นะฮะก็คือหน้ารายงานยอดขาย Sales Report นะครับ ซึ่งหน้านี้ก็เอาไว้สำหรับดูยอดขายสถิติต่างๆนะครับ ผมให้เขาทำเป็นแบบรายวันรายสัปดาห์รายเดือนนะฮะ แล้วก็ดูสินค้าขายดี ดูยอดเงินรวมนะครับ ดูจำนวนสมาชิกนะครับ ออกมาเป็นกราฟแท่งนะฮะ และแน่นอนก็มีการบันทึกข้อมูลลง Google Sheet แล้วก็มีการเรียกดูข้อมูลจาก Google Sheet ไว้เวลาเราไปเปิดในที่อื่นเนาะ โอเคครับ แล้วมีprompt เพิ่มเติมนะครับ ก็คืออธิบายนั่นแหละว่าฟังก์ชันในการบันทึกข้อมูลลง Google Sheet คืออะไรบ้างนะฮะ ฟังก์ชันในการเรียกดูข้อมูลคืออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปุ่มฟังก์ชันบันทึกข้อมูลลง Google Sheet ก่อนนะครับ ก็คือจะบันทึกผ่านตัว Apps Script นะครับ โดยผ่าน URL นี้นะฮะ ซึ่งตัว Apps Script เนี่ยจะต้องถูกเปิดภายใน Google Sheet ที่เราจะให้มันบันทึกลงนะฮะ แล้วก็บอกเขาด้วยนะครับว่าพอมันเขียนโปรแกรมฝั่ง Canva AI เสร็จแล้วเนี่ย ให้เขาสร้างตัวโค้ด GS หรือก็คือโค้ดฝั่ง Google Apps Script มาให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาโค้ดนี้ไปเติมในตัว Apps Script นะครับ แล้วมันก็จะได้สื่อสารกันกับ Google Sheet เพื่อบันทึกข้อมูลหรือเรียกดูข้อมูลได้นะฮะ และแน่นอนนะครับในฝั่ง Google Sheet เนี่ย เราทำปุ่มในการเรียกดูข้อมูลจาก Google Sheet เพื่อเป็นการโหลดเซฟมาทำงานต่อนะฮะ แล้วก็บอกลิงก์ Google Sheet ให้เขาตรงนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือผมย้ำเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าให้ทุกปุ่มทุกฟังก์ชันเนี่ยสามารถทำงานได้จริง แล้วก็เชื่อมโยงกันนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของระบบบันทึกข้อมูลแบบ local storage ด้วยนะครับ ก็คือบันทึกลงในเครื่องที่ทำด้วยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างลิงก์ Google Sheet กันก่อนนะ เพื่อเอาไว้บันทึกข้อมูลแล้วก็จะลิงก์ไป Apps Script ต่อไปนะฮะ โอเคนะครับ เรามาที่ Google Sheet นะครับ อันดับแรกนะฮะ ตัวนี้เลยนะครับ เปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ จากนั้นเรามาที่สร้าง Spreadsheet ใหม่นะครับ ไอ้คำว่า Spreadsheet ก็หมายถึงตัวไฟล์ Google Sheet นั่นแหละนะครับ เสร็จแล้วเราตั้งชื่อไฟล์ตรงนี้เลยนะครับ ผมจะตั้งว่าสหกรณ์โรงเรียนครับ พอบันทึกเสร็จแล้วมาที่คำว่าแชร์รูปกุญแจนะฮะ มาเปลี่ยนจากจำกัดเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะฮะ สามารถเข้ามาดู Google Sheet นี้ได้นะฮะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เอาลิงก์มาวางทับตัว X สีเขียว 3 ตัวได้เลยนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ นี่คือลิงก์ Google Sheet พอมันมีลิงก์ใน Google Sheet ใน prompt เนี่ยมันจะดีมากเลย เพราะว่ามันจะทำงานเชื่อมโยงกับ Apps Script ใน prompt ได้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาฝั่ง Apps Script นะครับ เรามาที่ส่วนขยายนะครับ แล้วก็เปิด Apps Script ใน Google Sheet เราขึ้นมาได้เลยนะครับ Apps Script ตัวนี้ที่ถูกเปิดขึ้นมาเนี่ย มันจะลิงก์กันกับ Google Sheet ตัวนั้นอยู่แล้วนะครับ มันเป็นของมันอยู่แล้วนะฮะ เราตั้งชื่อนะครับ ตรงนี้ ผมจะตั้งว่าร้านค้าสหกรณ์โรงเรียนนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาโค้ด GS มาวางตรงนี้นะครับ แต่ว่าเรารอ Canva AI รันก่อนเนาะ โอเค อันดับแรกนะครับ เรามาตรงนี้ก่อนนะครับ การทำให้ใช้งานได้นะฮะ แล้วก็มาที่จัดการการทำให้ใช้งานได้นะฮะ จากนั้นนะมาสร้างการทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็มาที่รูปฟันเฟืองนะครับ เลือกประเภทเป็นเว็บแอปนะครับ ตรงนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ทุกครั้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนจากฉันเท่านั้นเป็นทุกคนนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็กดนะครับการใช้งานได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้ลิงก์มาแล้ว เรากดคำว่าคัดลอกตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นลิงก์ของตัว Apps Script นะครับ กลับมาที่ prompt นะครับ เราวางลิงก์ทับตัว X สีแดงลงไปได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ prompt เราแทบจะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ แต่ว่าผมบอกไว้ให้เลยว่าผม run แล้วรอบนึงนะครับ มันยัง มีอะไรผิดพลาดอยู่นะครับ ผมก็เลยกลับมาแก้นะครับ นี่ ตรงนี้นะฮะ มันมี 3 ปุ่มแต่สีมันมีแค่ 2 สี ผมเลยเพิ่มเป็น 3 สี สีเขียว สีฟ้า สีเหลือง ให้มันเท่ากับจำนวนปุ่ม 3 ปุ่มนะฮะ แล้วตรงนี้นะครับ ผมจะบอกมันด้วยนะครับว่าทุกปุ่มต้องทำงานได้นะครับเช่นปุ่มฟังก์ชันบันทึกข้อมูลลง Google Sheet แล้วก็ปุ่มเรียกดูข้อมูลจาก Google Sheet นะฮะ เพราะว่ามันจะได้แบบย้ำมันอีกทีนึงว่าปุ่มพวกนี้ต้องทำงานได้จริงๆนะฮะ เสร็จแล้วเราทำการคัดลอกตัว prompt นะครับ แล้วก็วางลงไปใน Canva AI ได้เลยนะฮะ กดส่งครับ จากนั้น รอครับ <laughs> อะไรให้ระหว่างที่รอนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันแบบเป็นกันเองนะฮะ ในส่วนของการเขียนโค้ดนะ ผมขอบ่นสักหน่อยแล้วกันว่า ตอนนี้ Canva AI คนใช้เยอะมากนะฮะทำให้ ผมบอกแล้วว่ามัน run โค้ดเนี่ยสร้างโปรแกรมเนี่ยไม่เสร็จบ่อยมากๆเลยนะครับ กว่าจะได้คลิปนี้เนี่ยผม run ไปเกิน 20 รอบนะครับ ก็คือ run แล้วมันไม่สมบูรณ์ run แล้วตัวโค้ด GS ได้ไม่สุดบ้างเงี้ยนะครับ ก็ run ใหม่อยู่อย่างเงี้ยนะครับ run แล้วบางปุ่มใช้ไม่ได้ เพื่อนๆก็ต้องมา run ใหม่นะครับ มันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า AI เป็นคนเขียนโค้ดให้เรานะฮะ โอเค นะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อย จะสังเกตว่าฝั่งซ้ายมือหน้าแชทเนี่ย มัน run โค้ด GS ให้เรานะครับ สร้างโค้ด GS มานะครับ เราก็จะเอาโค้ด GS ตัวนี้ไปใส่ในตัว App Script นะฮะ โค้ด GS ยาวมาก เพราะว่าโปรแกรมเรามันซับซ้อนนะฮะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับนี่พวกปุ่มเปิมอะไรเนี่ย ลองกดดูนะมันใช้ได้ไหม แล้วก็ในส่วนของตัวโค้ด GS ตรงนี้นะครับ เนี่ยถ้ามันมีคำว่า complete นะครับ หรือว่าเอ๊ะ try button ลองกดปุ่มดูอะไรเงี้ยแสดงว่ามันเสร็จนะครับ กับตรงนี้มันจะจบด้วยเครื่องหมายปีกาปิดนะครับ พวกโค้ด GS เนี่ยนะครับ ถ้าแบบนั้นคือเสร็จนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นต้นด้วยคำว่าฟังก์ชันนะครับ หรือจะเอาไอ้ตัว slash 2 อันข้างบนก็ได้เหมือนกันนะฮะ หรือจะเอาเริ่มจากฟังก์ชันตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมจะเอาตัว slash 2 อันข้างบนเลยนะครับ ลากยาวลงมาหาตัวเครื่องหมายปีกาปิดนะครับ นี่ก็คือโค้ด GS ที่จะต้องไปใส่ใน App Script นะฮะ ก็กดคลิกขวาคัดลอกนะฮะ แล้วก็มาที่หน้า App Script นะครับ ฟังก์ชันเดิมลบทิ้งนะฮะ ให้เป็นหน้าเปล่า แล้วก็คลิกขวาเพจหรือวางลงไปได้เลยนะครับ ยังไม่เสร็จนะฮะ เหลืออีกนิดนึงนะครับ ทีนี้เรามาดูที่โค้ด GS ที่เราได้มานะครับ มันจะมีในส่วนของ Spreadsheet ID ตรงนี้นะครับ ไอ้ Spreadsheet เนี่ย เมื่อกี้เราเอาตัวลิงก์ Google Sheet ใส่ลงไปใน prompt ด้วย มันก็เลยรู้ว่า ID ของ Spreadsheet คืออะไร มันก็เลยใส่ให้เราเลย อันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่งดีมากๆเลยครับ ทีนี้เพื่อนต้องมาดูตัวนี้ครับ get sheet by name ครับ ก็คือชื่อของหน้าชีตของ Spreadsheet ของเรานะครับ ซึ่งในที่นี้มันใช้ตัวแปรเป็น type นะฮะ หรือเป็นพารามิเตอร์ก็ผมไม่มั่นใจกับภาษานี้ผมไม่ถนัดโอเคนะครับ แต่ว่าเอาง่ายว่าเป็นตัวแปร type เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะแทนด้วยคำต่างๆเหล่านี้ ไอ้คำต่างๆเหล่านี้ก็คือชื่อหน้าที่มันจะต้องมีอยู่ในตัว Google Sheet ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราต้องทำก็คือเราทำการคลุมดำนะครับ หน้าแรกก็คือหน้า Product นะครับ แล้วก็กดคลิกขวาคัดลอกเอาชื่อหน้า Product เนี่ยนะครับ ไปเปลี่ยนชื่อหน้าชีตตรงนี้นะครับ ชีตหนึ่งเนี่ยกดคลิกขวาเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็วางตัวชื่อ Product ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้ลงไปกด Enter นะครับ เรียบร้อยครับได้แล้วครับหน้า Product ทีนี้แน่นอนครับก็เป็นหน้าต่อไปครับหน้า Member ใช่ไหมครับกดบวกเพิ่มหน้าขึ้นมาเปลี่ยนชื่อ วางลงไปหน้า Member นะครับแล้วก็มีหน้าตัวนี้ครับหน้าอะไรเนี่ย วางลงไปนะครับ เป็นในส่วนของหน้า Transaction นะครับน่าจะเป็นบันทึกข้อมูลการชำระเงินอะไรมานี้นะครับ แล้วก็หน้าที่ 4 นะครับ หน้า Report เนาะน่าจะเป็นหน้าที่ไว้บันทึกแล้วก็เรียกดูข้อมูลพวกรายงานสรุปยอดนะครับ ก็กดคลิกที่คำว่าไทยแล้วก็เช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันมีชื่อหน้าอื่นอีกไหมนะครับ ด้านล่างก็เป็นฟังก์ชันการทำงานของแต่ละหน้าแล้วนะครับ แสดงว่าหมดละมีหน้าทั้งหมด 4 หน้านะครับ ที่มันจะแยกบันทึกข้อมูลลงไปเนาะก็กดบันทึกข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของ Apps Script นะครับ แล้วก็มาที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ อีกรอบหนึ่งจัดการการทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็มาที่รูปดินสอแก้ไขตรงนี้นะครับ อันแรกตรงนี้เลือกเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ นะครับ มันก็จะสร้างเวอร์ชัน3เวอร์ชัน4เวอร์ชันใหม่ไปเรื่อยๆครับ กดการทำให้ใช้งานได้นะครับ แต่ผมมีบอกไว้นิดนึงว่าถ้าเพื่อนๆเพิ่งเคยกดเวอร์ชันใหม่ครั้งที่2นะครับ มันจะต้องเข้าไปยืนยันตัวตนแบบนี้ ก็ยืนยันตัวตนไปเลยไม่มีอะไรนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่หน้านี้เหมือนกันนะครับ กดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ ก็จบแล้วนะครับ เป็นการอัปเดตโค้ดของฝั่ง Apps Script เฉยๆนะครับ ตอนนี้ Apps Script จะทำหน้าที่ในการสื่อสารระหว่างโปรแกรมที่ Canva AI สร้างขึ้นกับตัว Google Sheet ได้แล้วนะฮะ โอเค มาลองดูครับ <laughs> มีวิธีเดียวที่จะรู้คือลองดูเท่านั้นครับ มาที่หน้าเพิ่มสมาชิกนะครับ ใน Canva AI นะครับ ผมก็จะลองเพิ่มสมาชิกเข้ามานะครับเด็กชายวันดีมีความสุขนะครับป .6/1 นะครับซื้อหุ้นเท่าไหร่นะครับ นี่มันก็จะมีคำนวณ จำนวนเงินให้เลยนะครับ กดบันทึกนะครับ เพิ่มสมาชิก สมาชิกจะถูกเพิ่มในโปรแกรม แต่ยังไม่ได้มาที่หน้า Member ใน Google Sheet นะครับ เพราะมันมีปุ่มบันทึกข้อมูลใน Google Sheet ใช่ไหมครับเราสามารถเพิ่มสมาชิกได้ทีละหลายๆคนนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ นี่ได้ 3 คนแล้วนะครับ แก้ไขได้ลบได้ แล้วเราค่อยมากดบันทึกข้อมูลลง Google Sheet นะฮะ ข้อมูลก็จะถือบันทึกลงมาใน Google Sheet เอาภาษาลาวมันแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับ มี time stamp ด้วยดีว่ะโอเคนะครับ ทีนี้มาที่หน้าเพิ่มสินค้านะครับ แน่นอนครับ มันคงจะบันทึกไปหน้า Product ใน Google Sheet นั่นแหละนะครับ นี่นะฮะ ก็ใส่ชื่อสินค้า ใส่รหัสสินค้า ใส่คำอธิบาย ใส่ราคา ใส่สต็อกลงไปนะครับ 5 บาทนะ ปากกาเมื่อกี้ 5 บาท โอเค แล้วก็สต็อกมี100นะครับ ลองเพิ่มอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะฮะ เอาเป็นปากกาแดงนะฮะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นไม้บรรทัดแล้วกันนะฮะ ราคา 20 บาทนะ น่าจะเป็นฟุตเหล็กนะ <laughs> โอเค กดบันทึกข้อมูลใน Google Sheet นะครับ หน้า Product ก็จะบันทึกลง Google Sheet แบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราไปเปิดลิงก์ครั้งใหม่ใน Canva AI แน่นอนข้อมูลมันหายไป แต่เรามีปุ่มเรียกดูข้อมูลจาก Google Sheet ไม่ต้องห่วงนะฮะ ข้อมูลก็จะกลับมานะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาที่หน้าชำระเงินนะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้เราเลือกแบบนี้เลยนะฮะ ข้อมูลสมาชิกนะครับ เลือกชื่อคนจะมาซื้อนะครับ วันที่ แล้วก็เลือกสินค้านะครับ แล้วก็ระบุจำนวนที่เขาซื้อนะครับ กดเพิ่มลงตะกร้าก่อนได้ด้วยเว้ย เอาไปเปิดเป็นโปรแกรมร้านกาแฟได้เลยนะเนี่ย <laughs> แล้วก็ใส่จำนวนเงินคนที่จ่าย สมมติว่าจ่าย 50 นะ ราคาของ 20 เห็นไหมครับ เขาคำนวณเงินทอนอัตโนมัติเลยนะฮะ แล้วก็กดยืนยันชำระเงินนะครับ ข้อมูลบันทึกลงในโปรแกรมเรียบร้อยนะครับเอาอีกสักคนหนึ่งมาซื้อนะครับเป็นสมาชิกคนที่2นะฮะซื้อไปเลยนะครับ 10 อันนะ ซื้อ <laughs> ปากกาน้ำเงินไปแจกเพื่อนนะฮะ โอเคนะครับ นี่ข้อมูลรวมเป็น 70 บาทแล้วคนหนึ่งซื้อ 20 คนหนึ่งซื้อ 50 นะครับ โอเค กดบันทึกข้อมูลลง Google Sheet นะฮะ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ มีการบันทึกลงนะครับ แล้วก็มีบันทึกชื่อคนซื้อด้วยนะครับ มีบันทึกเป็นข้อมูลแบบยาวๆเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ว่าเขาทำอะไรซื้ออะไรนะ อะไรที่มันอยู่ในฟันหนูมันคือตัวแปรสตริงนะฮะ ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะ <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็มีหน้ารายงานยอดขายเห็นไหมฮะ70 บาทนี่ไง มาซื้อไป2คน มีสมาชิก3คนแต่วันนี้ซื้อไป2คน รายสัปดาห์รายเดือนนะฮะ ได้เลยนะครับเนี่ย โอ้โห แจ่มว้าว นี่ครับ มีกราฟนะครับ แล้วก็มีปุ่มเรียกดูข้อมูลมีอะไรเงี้ย โอเค กดบันทึกข้อมูลเซฟไว้ใน Google Sheet ได้เหมือนกันนะฮะ เรียบร้อยนะครับโอ้โหรอบนี้ถือว่าดีมากจากการที่ gen มา 20 รอบ กดใช้ในดีไซน์กดเลือกเว็บไซต์นะครับ มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอตั้งชื่อ ตัว Canva ตัวนี้ก่อนนะครับรู้บอกมันยาวไป <laughs> โอเคเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะฮะก็มากดเผยแพร่เว็บไซต์นะครับ ก็จะมีตัวอย่างในคอมกับในโทรศัพท์นะครับ กดขยายดูตัวอย่างได้นะฮะ อันนี้ตัวอย่างที่เปิดในคอมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ดูในโทรศัพท์นะครับเห็นไหมผมบอกแล้วนะครับว่า พอให้ตัวนำทางมาอยู่ทางซ้ายไม่ work เลยนะเพื่อนๆก็ไปปรับแก้ใน prompt ได้นะ ไม่ต้องบอกมันให้เอาตัวนำทางมาอยู่ทางซ้ายนะ <laughs> ไม่งั้นในโทรศัพท์มันจะบังหน้าจอนะฮะโอเค เสร็จแล้วกดเผยแพร่ได้เลยนะครับ เผยแพร่เว็บไซต์นะครับ รอเวลานะครับ ปุ้งผู้แตกเสร็จนะฮะโอเค เรียบร้อยนะครับ เราคัดลอกลิงก์ตัวนี้ไป ให้เพื่อนครูหรือนักเรียนใช้ได้ หรือเก็บไปใช้เองก็ได้ กดดูเว็บไซต์นะฮะ นี่คือเว็บไซต์ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ แต่อย่าเพิ่งปิดคลิปนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า มันจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องเจอนะครับ เป็นบางครั้งด้วยนะ มันจะสุ่มมานะฮะ แต่ผมมีวิธีแก้เว้ย มาดูนะฮะ ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรนะครับ นี่ ตอนนี้เราได้หน้าเปล่ามา เพราะมันเป็นลิงก์เปล่าใช่ไหมฮะ แต่ไม่ต้องกลัวครับ มันลิงก์กับ Google Sheet แล้วฮะ นี่นะครับ เราสามารถกดเรียกดูข้อมูลได้ดูนะ หน้าสมาชิกใช่ไหมครับ ผมจะกดเรียกดูข้อมูลนี่ ข้อมูล 3 คนนี้ใช่ไหมครับ เรามีสมาชิก 3 คน เดี๋ยวมันจะต้องมา กดเรียกดูข้อมูลนะครับ ก็จะโหลดสมาชิกมานะครับ มาแล้วนะครับ สมาชิกคนที่ 2 กับคนที่ 3 เห็นไหมฮะ คนที่ 1 หายไปนะครับ ทำไมคนที่ 1 ไม่มานะครับ เพราะว่ามันนับไอ้ตัวแถวแรกเนี่ย เป็นหัวข้อใช่ไหมครับ แต่มันดันไปสร้างหัวข้อให้เราไม่ยากครับ เรากดคลิกขวาที่แถวแรกนะฮะ กดแทรก 1 แถวด้านบนนะครับ นี่ ไอ้ตัวหมายเลข1ก็จะถูกดันลงมาแถวที่2นะครับ มันก็จะอ่านข้อมูลได้ ส่วนแถวแรกเราก็ใช้ประโยชน์ให้เป็น หัวข้อหัวตารางไปเลยนะครับเราก็สามารถพิมพ์ได้นะ พิมพ์ได้ โอเคนะครับ นี่พิมพ์หัวข้อใส่ไปเลยนะครับ พอแถวแรกโดนดันมาแถว2ใช่ไหมครับ ตั้งแต่แถว2เป็นต้นไปมันก็จะนับว่าเป็นตัว Data ข้อมูลของเขาแล้ว ดูนะ มี3คนนะฮะ กดเรียกดูข้อมูลใหม่นะครับ เย้ มาแล้วนะครับ 3 คนเห็นไหมฮะ ผมเก่งไหม <laughs> โอเค และแน่นอนครับกับหน้าอื่นๆครับเป็นทุกหน้านะครับ ก็คือ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า Canva AI เนี่ยบางทีมันก็สร้างหัวตารางให้เรานะฮะ บางทีโค้ดมันก็ไม่ได้สร้างหัวตารางให้เรานะฮะ ก็ถ้า มันสร้างหัวตารางให้ผมก็ยินดีด้วยนะ แต่ถ้ามันไม่สร้างให้เพื่อนๆก็มาพิมพ์เองนะครับ แล้วก็ผลักตัว Data ในแถวแรกลงมาแถว 2 แค่นั้นเองนะฮะ ง่ายๆ พอเรากดเรียกดูข้อมูล ข้อมูลเราก็จะครบแถวแล้วนะครับ แบบนี้นะฮะ ก็คือตัวปัญหาเนี่ยไม่ต้องไป gen โค้ดใหม่นะครับ เราแก้ที่ Google Sheet ได้นะฮะ แน่นอนนะครับหน้าชำระเงิน มันจะเหลืออะไรล่ะครับ มันก็ต้องทำวิธีเดียวกันนะฮะก็แทรกนะครับแถวบนเข้ามานะครับ ใส่เป็นหัวตารางหัวข้อนะครับ ให้ตัว Data มันลงมาอยู่แถว 2 เป็นต้นไปนะฮะก็โหลดข้อมูลเรียบร้อยนะครับ นี่ จบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับพวก prompt พวกทดลองใช้โปรแกรมพวก Google Sheet อะไรทุกอย่างอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปแล้ว ไปลองดู